บทสาธยายเรื่อง สังโยชนสูตร ปัญญาแห่งคฤหัสถ์ เชือกที่ผูกเราไว้คือฉันทาราคะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค จิตตสังยุตในย่อหน้าที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง ห้าร้อยสี่สิบ เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้เราได้เดินทางมาถึงสังยุตใหม่ คือจิตตสังยุต ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอุบาสกผู้เป็นเลิศในการแสดงธรรม นามว่าจิตตคฤหบดี อาตมาจะขอน้อมนำเอาสังโยชนสูตร เป็นพระสูตรที่หนึ่งแห่งสังยุตนี้ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าสังโยชน์ในชื่อพระสูตรนี้หมายถึงเครื่องร้อยรัดหรือกิเลสที่ผูกมัดสัตว์ไว้ในภพสงสาร พระสูตรนี้คือแบบอย่างอันงดงามที่แสดงให้เห็นว่าปัญญาในพระธรรมวินัยนั้นไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในหมู่บรรพชิตเท่านั้น แต่คฤหัสถ์ผู้ครองเรือนก็สามารถเข้าถึงและแสดงธรรมอันลึกซึ้งได้เช่นกัน สมัยหนึ่ง ภิกษุผู้เป็นพระเถระจำนวนมาก ได้สนทนาธรรมกันถึงปัญหาข้อหนึ่งว่า คำว่าสังโยชน์กับคำว่าสังโยชนธรรม หรือธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์นั้น มีความหมายเหมือนกันหรือแตกต่างกัน ซึ่งพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นก็มีความเห็นแตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเห็นว่ามีความหมายแตกต่างกัน อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่ามีความหมายเหมือนกัน ต่างกันเพียงพยัญชนะ ในขณะนั้นเอง จิตตคฤหบดี ผู้มีปัญญามาก ได้เดินทางมายังสถานที่นั้นพอดี และได้สดับฟังข้อถกเถียงนั้น ท่านจึงได้เข้าไปกราบพระเถระทั้งหลาย แล้วได้กล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ธรรมทั้งสองคำนี้มีความหมายที่แตกต่างกัน ทั้งในด้านอรรถะและพยัญชนะ ถ้ากระนั้นกระผมจะขอยกอุปมาให้ฟัง จิตตคฤหบดีได้ยกอุปมาว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เปรียบเหมือนโคสีดำตัวหนึ่ง และโคสีขาวอีกตัวหนึ่ง ถูกผูกไว้ด้วยเชือกเส้นเดียวกัน หากมีผู้ใดกล่าวว่า โคดำเป็นเครื่องผูกของโคขาว หรือโคขาวเป็นเครื่องผูกของโคดำ คำกล่าวเช่นนั้นจะถูกต้องหรือไม่ พระเถระทั้งหลายตอบว่า ไม่ถูกต้องเลยคฤหบดี โคทั้งสองไม่ใช่เครื่องผูกของกันและกัน แต่เชือกที่ผูกมันไว้ต่างหาก คือสังโยชน์หรือเครื่องผูกที่แท้จริง เมื่อนั้นจิตตคฤหบดีจึงได้กล่าวสรุปธรรมะอันลึกซึ้งว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ฉันใดก็ฉันนั้น ตาไม่ใช่เครื่องผูกของรูป รูปก็ไม่ใช่เครื่องผูกของตา แต่ฉันทาราคะ คือความพอใจอันเจือด้วยความกำหนัดที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยตากับรูปนั้นต่างหาก คือสังโยชน์ที่แท้จริง หูไม่ใช่เครื่องผูกของเสียง เสียงก็ไม่ใช่เครื่องผูกของหู จมูกไม่ใช่เครื่องผูกของกลิ่น กลิ่นก็ไม่ใช่เครื่องผูกของจมูก ลิ้นไม่ใช่เครื่องผูกของรส รสก็ไม่ใช่เครื่องผูกของลิ้น กายไม่ใช่เครื่องผูกของสัมผัส สัมผัสก็ไม่ใช่เครื่องผูกของกาย ใจไม่ใช่เครื่องผูกของธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ก็ไม่ใช่เครื่องผูกของใจ แต่ฉันทาราคะที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยอายตนะภายในและภายนอกทั้งสองนั้นต่างหาก คือสังโยชน์ที่แท้จริง เมื่อจิตตคฤหบดีกล่าวจบลง พระเถระทั้งหลายต่างก็ได้กล่าวชื่นชมว่า ดูก่อนคฤหบดี เป็นลาภของท่าน ท่านได้ดีแล้วที่ปัญญาจักษุของท่านสามารถหยั่งทราบในพระพุทธพจน์อันลึกซึ้งได้ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง ปัญญาของอุบาสกผู้เป็นพหูสูตร พระสูตรนี้คือเครื่องยืนยันว่าการบรรลุธรรมหรือการเข้าถึงปัญญาอันลึกซึ้งในพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศภาวะ จิตตคฤหบดีแม้จะเป็นผู้ครองเรือนแต่ด้วยความที่เป็นผู้ใส่ใจในการฟังธรรม การสนทนาธรรมและการพิจารณาธรรมอยู่เสมอ ท่านจึงสามารถเข้าถึงความหมายอันลึกซึ้งและสามารถแสดงธรรมโปรดให้กับพระเถระทั้งหลายได้เช่นกัน นี่คือแบบอย่างอันยอดเยี่ยมที่กระตุ้นเตือนให้เราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์พึงไม่ประมาทในการศึกษาและพิจารณาพระสัทธรรม สอง การแยกแยะระหว่างสังโยชน์กับสังโยชนธรรม อุปมาของจิตตคฤหบดีนั้นชี้ให้เห็นความจริงได้อย่างชัดเจนที่สุด สังโยชน์คือธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ ในอุปมานี้คือโคสีดำและโคสีขาว ซึ่งในทางธรรมก็คืออายตนะภายในหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ และอายตนะภายนอกหก รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสภาวะธรรมตามธรรมชาติไม่ใช่ตัวกิเลสโดยตรง สังโยชน์คือ เครื่องผูกที่แท้จริง ในอุปมานี้คือเชือก ซึ่งในทางธรรมก็คือ ฉันทาราคะ คือ ความพอใจและความกำหนัดยินดีที่เกิดขึ้นระหว่างกลาง เพราะอาศัยการกระทบกันของอายตนะภายในและภายนอกนั้นต่างหาก สาม หนทางปฏิบัติคือ การตัดเชือกไม่ใช่การทำลายโค ความเข้าใจที่ถูกต้องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติ เพราะมันทำให้เรารู้ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ หรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส การปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่การพยายามทำลายประสาทสัมผัส หรือการหลีกหนีจากโลกภายนอกอย่างสุดโต่ง เพราะนั่นเปรียบเสมือนการพยายามฆ่าโคดำหรือโคขาวทิ้งไป ซึ่งไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกจุด แต่หนทางปฏิบัติที่ถูกต้องคือ การใช้สติปัญญาเข้าไปตัดเชือก คือการเจริญสติรู้เท่าทันในขณะที่เกิดการกระทบ เมื่อตาเห็นรูปก็ให้มีสติรู้ทัน เมื่อได้ยินเสียงก็ให้มีสติรู้ทัน เมื่อสติเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาก็จะตามมาพิจารณาเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เมื่อเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ฉันทาราคะ หรือเชือกแห่งความพอใจกำหนัดยินดี ก็ย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เมื่อเชือกถูกตัดขาดแล้ว โคทั้งสองตัวก็ย่อมเป็นอิสระจากกันฉันใด จิตของเราก็ย่อมเป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งปวงฉันนั้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร